KPBL TV on tour.
โอเคครับวันนี้งานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารไทยอะนะครับ ซึ่งเขาพามาเลี้ยงครับเจ้าภาพก็พามาเลี้ยงที่ร้านอาหารไทย ก็แปลกดีเนาะโอเค here is what is it? It's like a farewell party or like thank you party. Hey, hi, are you free? Can I talk to you?
Sure.
Okay, and this is another one of storytellers from these Pinks.
Hi. Hey, I live in Bangkok.
Really?
Yes.
Seriously?
Yes, I do.
Where are you from? I mean,
Cheng Watana.
Encheng Watana.
Cheng Watana.
Is it a school?
Tani Cheng Watana. What? Okay, no, I'm at the International School of Bangkok.
Ah, okay.
Yes, as a librarian there, yes. And this is my daughter.
Right.
She's also living with me.
Say hi.
Hello.
Hello.
<laughs>
So how was the
The festival?
Uh-huh.
The festival was great. The food was wonderful. The organizers were wonderful. The storytellers were wonderful.
Mm-hmm.
And I was so happy with the audiences. They really wanted to be a part of things, and they really wanted to make exciting things happen. So I can't wait to do my workshops tomorrow. And people love to tell stories in Malaysia, and they love to hear them too.
Mm-hmm. So are you coming back again next year?
If they'll have me, I'll come back every year they want me.
If I'm not mistaken, you were here last year, right?
No.
Oh no?
No, I've never been here to the PInKS Festival.
Oh, this is your first time.
Yes.
Uh-huh.
Mm-hmm. Right.
Okay, me too.
Uh-huh.
All right.
You were a great dog today
<laughs>
on stage.
Okay, thank you. You too.
Okay. Oh, <laughs>
You are great at oh man.
oh, an old man.
<laughs> Oh yes.
Yes. Uh-huh.
Okay, thank you.
Uh-huh. Bye-bye.
See you later. Bye. นี่นะฮะก็คือว่าอยู่ในงานเลี้ยงอะนะครับ ทุกคนก็กำลัง enjoy อาหารไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพยายามสัมภาษณ์คนไปเรื่อยๆนะว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ ระหว่างที่เรากำลังรออาหารอาหารมาแล้วฮะอาหารมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกัน Say hi everyone.
Hello.
อันนี้คืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เป็นนักเล่านิทานของเรานะฮะ Thank you. Enjoy your food. โอเค แล้วก็นี่คือกลุ่มของไทยเรา นี่ของกลุ่ม tk ของเราฮะ มากันน่าจะพร้อมกันทุกคนนะครับ ท่านผอครับ แล้วก็พี่อาร์ตนะฮะ คุณจาปลาเหรอ แล้วก็ไหนแล้ว เอ้าตัวนั้นไปไหนแล้ว
น้องเนเน่ไป
อ๋อ ไปดูปลาสงสัยจะไปว่ายน้ำใช่ไหม แล้วก็ขาดเข้าไปเนี่ย เราไปไหนไม่ได้เลยนะ
ใช่ ถ้าขาดคนนี้นะ
โอเค so I'll talk to you guys in a bit. เดี๋ยวเจอกันฮะ นี่เขาติดป้ายขึ้นไปข้างหลังด้วยนะฮะมีชื่อทั้งภาษามาเลยแล้วก็ชื่อภาษาไทยภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
Say a few words. On behalf of the PInKS Organizing Committee and the Preschool Education Committee of the Penang Education Council, I would like to thank Jerry and White House for such a yeah, and certainly it's going to be a meal that we're going to remember for a very long time. Thank you very much. Thank you, thank you. So you finally do it.
กลับที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทุกอย่างหมดแล้วครับ กิจกรรมทุกอย่างหมดแล้วครับ เดี๋ยวก่อน <laughs> วันนี้เป็นวันที่สองวันที่สองที่อยู่ที่ penang วันนี้นะฮะแล้วก็แต่ว่าหมายถึงกิจกรรมก็เป็นทั้งหมดวันนี้เล่านิทานอะไรทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งทางเจ้าภาพก็พาไปเลี้ยงข้าวขอบคุณอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งสนุกมากมากมากๆครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่มา penang ประมาณครั้งที่ 3-4 มั้ง แต่ว่าความรู้สึกที่มาเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่รู้สึกแตกต่างกับครั้งก่อนๆมากๆ อย่างที่บอกตอนแรกว่าพอเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับได้เหมือนความรู้สึกเหมือนสิงคโปร์อะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาไปนู่นไปนี่ก็ดูสะอาดสะอ้านตาดี สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับ penang หรือว่าสิงคโปร์นั่นคือสิ่งที่ชอบนะครับไอ้สิ่งที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่พูดถึงแล้วกัน ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มจะรัก penang แล้วล่ะ แล้วก็กับงานวันนี้ด้วยก็เหมือนกันก็คือว่ารู้สึกดีใจอะครับมันมีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาระหว่างทางนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีสิ่งที่ผมทำไปในวันนี้ก็คือว่าได้ไปเล่านิทานในห้องเล็กแล้วก็ขึ้นเวทีใหญ่ด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมสร้างมันขึ้นมาคือหมายความว่าเกิดจากความคิดที่อยากจะให้คนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษในแบบวิธีทางธรรมชาติ แล้วก็สนุกแล้วก็ให้เด็กได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะฮะก็ ประสบความสำเร็จครับ ก็คืออย่างเพลง Seven Days Sunday Monday Tuesday อะไรนั่นที่เท่าที่จำได้ ถ้าเกิดยังจำได้อยู่อะไรเงี้ย เพลงนั้นแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงเดือนที่ทำออกที่คิดออกมาใหม่เมื่อเร็วๆนี้ก็คือ January February อะไรพวกเนี้ย สองเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ ดูแล้ว feedback ดีมากก็คือว่าเด็กๆชอบทุกคนชอบแล้วก็ ดูเหมือนกับว่าเขาจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเด็กที่ penang เนี่ยเรื่องของภาษาอังกฤษเขาไม่ได้มีปัญหามากมายแต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเอามาแบ่งปันนะครับว่าเนี่ยคนไทยเรียนรู้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งเอ้ยคนไทยเรารู้สึกว่าเด็กไทยอ่ะได้วันภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆแบบนี้ซึ่งผมก็พิสูจน์มาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอเคก็อยากให้เขาได้รับรู้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะฮะก็เลยเอามาแบ่งกับปันกันแล้วก็ทุกคนชอบมากเขาบอกว่าเฮ้ยแบบเด็กอยู่ยังเอ๊ะทำท่า January February December อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฮ้ยอันนี้คือเป็นความสุขที่หาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วก็ มีความสุขมากกับการได้ไปทำตรงนั้นอยู่บนเวทีแล้วก็มีคนเยอะๆมองเราอะไรเงี้ยแล้วก็เขาได้ประโยชน์จากเราเขามีความสุขกับเรากับสิ่งที่เราทำเนี่ยอันนี้มีความสุขที่สุดแล้วฮะ ซึ่งอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วครับคือความรู้สึกก่อนที่จะมาเนี่ยก็มีบ้างแบบงงแงงอะไรเงี้ยคือ มีปัญหานู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่นิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายพอทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็คือว่าดูที่เนี่ยที่ความรู้สึกของคนดูของเด็กๆนะฮะซึ่งตรงนี้มีความสุขที่สุดเลยฮะ สำหรับงานนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณผอ. TK Park จากนู่นกรุงเทพนะครับแล้วก็พี่อัดด้วยครับแล้วก็ กงสุลไทยที่นี่ด้วยนะครับพี่เอนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ TK Park ยะลาครับที่เป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ย ที่ดึงผมเข้ามาในงานนี้นะฮะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นเวที international ที่ มีความสุขมาก เวลาเห็น feedback แบบนี้นะครับผมว่าคงได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกนะฮะถ้าเด็กๆมีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยได้ถ้าผมได้มีโอกาสแบ่งปันอะไรเงี้ยจะเป็นความสุขมากๆขอบคุณครับ Thank you very much all of you guys out there. เดี๋ยววันนี้นอนแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ เมืองไทยแล้วครับเจอกันที่นู่น Bye good night.
พูดอังกฤษสุดยอดกับ KruPeeBangL www.kpbl.webs.com.